โหมันน่าเกลียดไปอย่างเงี้ย
พี่ตีจับกลุ่ม5ครับพี่น้าก็จับกลุ่ม5ให้ผมหน่อยครับ
นี่ต้องไปคุยกับมันนะ
เดมอนจับกลุ่ม5หน่อย
ปล่อยไว้อย่างงี้ไม่ได้อ่ะคุยดิไปคุยให้เปิดไปคุยเลยเปิดไปคุยดิพามันไปคุยดิ ไปกูก็ได้ไป
คุยเสร็จแล้วขอโทษอีก
นะว่าไงนะทักมา
เดี๋ยวพี่จะยืมรถไปมาใช้ story หน่อย แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บ
ไปดิไปดิไปเอาดิหน้าบ้านอะไป
ใคร
ไปอุ้ม
30 คนตรงนี้
กูไอ้เบิร์ดมากู
ได้เลยครับพี่ตีมาพี่อ่ะ
ไหนอ่ะ
โอเค
เนี่ย18เนี่ย
มาแล้วกูมาแล้ว
เนี่ย เหิน BTS เหิน BTS เหิน BTS ดับแล้วดับแล้ว
พี่มาแล้วมันดับแล้วเฮ้ยมีอีก
18 ปีใหญ่อะพี่พวกมันเหมือนกัน
อันนึง ไอแถบขาวแถบขาว
ลงไปเล่นลงไปเล่นลงไปเล่น
เขาซ่อมรถนะเขาซ่อมรถ
เฮ้ยมีตัวซ่อมรถด้วยปาดปาดปาด
ยิงกูเฉยไอสัตว์ ข้างบนข้างล่างคน
ตัวบั๊กไอสัตว์ตัวบั๊กเอ้ยผมเจอตัวบั๊กตัวบั๊กมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างแต่ผมเห็นอยู่ข้างบน
ไม่ตรงไม่ตรง
ใช่ภาพไม่ตรงภาพไม่ตรง
เย็นพี่มาดิ เอ๊ะนี่มันจะเชิง
เป้ง
เชิงน่ะ
ไอ้บ๊อบหรือเปล่าเนี่ยหนู
ตำรวจมาแล้วนะตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
ห่อไปดิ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  ไปเลยไปเลย ลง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 
กลัวโดนยิงกลัวโดนยิงกลัวโดนยิง
เอา ยิงมั่วซั่วเลย
อันนี้หนูกูไปคุยกัน
ควายไทย
ตำรวจครับขอคุยหน่อยได้ไหม
ครับผมจัดแล้วครับลุงจะขอคุยด้วยครับอยู่ตรงหน้าบ้าน JK
พี่อมศพพี่ให้ใครไป
นั่นเดี๋ยวกูเล่าให้ก็คือไอ้แจ็คอะมันอุ้มศพอยู่แล้วตำรวจอะมาแดกศพไอ้แจ็คอะตัวขึ้นรถตำรวจไปแล้ว
แล้วไงอ่ะแต่ตำรวจทำไมไม่ยอมอ่ะมันไม่เทคสองอ่ะ
ตรงหน้างานเขาคุยว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะก็ลอยแล้วพี่ไง
โอเคครับ
ในมุมตำรวจที่เขาแจ้งมา
นะครับในมุมของผมเอางี้ดีกว่าในการแดกศพทุกครั้งอ่ะตำรวจเขาจะให้เทคสองตลอด
ไม่ใช่อันนั้นคือตำรวจเขาไม่ได้แจ้งว่าเขาแดกศพครับ
เขาแจ้งว่าอะไร
ศพอยู่กับพื้นแล้วเขาอุ้มไปอันนั้นมีผมก็ไปตรวจสอบมาแล้วแหละมันก็เป็นความผิดพลาดตำรวจนะครับอันเนี้ยหน้างานนั้นเขาไม่ได้แจ้งผมโดยละเอียดครับแต่มีคนมาแจ้งผมแล้วล่ะ
พอเป็นอย่างนี้มันก็ต้อง take สองหรือเปล่าครับ
ไม่ก็ใช่ไงที่ผมจะพูดคือถ้าจะ take สองเดี๋ยวผม take สองให้ครับ
take สอง take สอง
ก็คือตำรวจพลาดอันนี้
ครับผมครับ
อ๋อเฮียแจ็คมันจะเอาหรือเปล่านะ
เลยโดนเลยโดนเลยโดนเลย
ไอ้แจ็คได้ take สอง
เอาดิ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 
ไอ้แจ็คฟังก่อนไอ้แจ็ค
เร็ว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  มาก่อนมาก่อนเร็วมาก่อน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
บนปั๊มบนปั๊มบน
ไอเวทเทสรถไอเวท
ถึงก็ถึง
หนีแล้วมันหนีแล้ว
ไม่มึงได้ take สองนะ
เห็นแล้ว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 
กระลาดตีมา
ไป
ตั้มไปตั้ม
อะไรอะไร เย้เฮ้อ เออ
โอ๊ย โอ๊ย กูรู้เลยกูหวั่นหวดไปกูรู้เลยอันเนี้ย ไปกูชุบเอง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  มึงเอามาเชไปเบิร์ดดิ
ครับ
ไอ้ก๊อตแคนเซิล ไม้ก็ออกจากมือกูรู้เลยอ่ะ กูโอ๊ยรอเลยอ่ะเงี้ย
ครับมีใคร
บังไว้บังไว้มีออกไป
เพิ่มได้เคสเพิ่มได้เคส
ไอ้แจ็คมึงต้องไปเทคสองนะ
มาเร็วไอ้ตั้ม
เหี้ยชักกูโดนกูแน่กูจะฆ่ามึง
เร็ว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 ไอ้เหี้ยขโมยเหี้ยอะไรตรงนี้
กูลงไปก่อน
ผมกดผิดผม
คุยเอ้ย
ไอ้มาหล่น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  เย้เฮ้อ
มาปล้นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
หิวหิว
ไอ้เหี้ย
ไปนะผมไปด้วย
สวัสดีครับ
กูไม่มีรถไปด้วยเหี้ยเลยกูไม่มีรถ
ไปงั้นเราไปด้วยกันเนี่ย
จริงครับระเบิดจริงครับ
เฮ้ยโอเคโอเค
ถอดมาถอดมาถอดมา
ที่บ้านเยอะบ้าน
ซ่อมก่อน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  อยากถอดเหมือนกันแต่ช่วงนี้กูว่าลำบากเหมือนกันเข้าใจปะกูว่าลำบากเหมือนกัน
พี่สมพี่สม พี่สม ได้ปะ
เออลอง
เอารถให้เลยนะ
ไม่รถมันจูนหรือเปล่าคันเนี้ย
เฮ้ยไม่จูน
ใช่ไหมรถไม่จูน
มาไอ้นี่ได้ปะ
หัวรถมันแรงยังวะเขาไม่จูนไอ้สัตว์
เฮ้ย
แรงจัด
ดี
ที่เราควรน่าจะแห้ง
เยอะมากมันเยอะมาก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หมอทุบเลยครับตรงปั๊มอ่ะ แต่ใครยิงกูเนี่ย
โฟกนะไม่มีบัตรประกันอ่ะ
เจ๊ไปรับเลยเจ๊ไปรับเลย
ไปรับไอ้โฟกค่ะไม่มีบัตรประกัน
คุณเคคุณเคเอาศพไปคุณเค
ลูกทอมศพไปไหนละ ศพหลุดศพเด้งครับคุณหลอด
ศพหลุดครับศพหลุดครับศพหลุดครับเอ้ยศพหลุดครับ
เจจาก่อนครับเจจาก่อนโอเค
ใช่
บอกให้ไปเทคสองชักนมที่สอนอแจ็ค
อยู่ใต้ดินใต้บ้าน
ผมก็ไปนอนแล้วคณะตื่นมากินข้าวกินยา
เออมานี่ดิแล้วมึงมีรถใช้หรือเปล่า
ไม่มีอะตอนนะเอาไปใช้ก่อนก็ได้ช่วงนี้ผมกำลังเป็นวัยรุ่นขึ้นเกาะ
อ่ะแล้วมึงไม่ใช้รถเหรอ
ขึ้นเกาะไม่ได้ใช้รถนี่นะ
มึงจะเอารถดีๆไว้ใช้ไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องก็ได้ครับนะผมมี120 โลอยู่
โอเค เรือกูอยู่กับมึงมั้งเรือใช่ไหม
ใช่เรืออยู่ผม
แล้วมึงได้ใช้ไหมเรือ
ใช่ครับไปเก็บยา
แล้วมึงไม่ขายยาเหรอเออมึงไม่เอารถอะ
ไม่นะเอาไปใช้ก่อนก็ได้ครับ
ไม่กูมีรถให้มึงคันนึงดีเหมือนกันแต่อาจจะไม่เวอร์เท่ารถประมูลแต่โหดแน่สูตรจูนกูเองเลย
เอามาใช้ก็ได้นะเผื่อไปขายยา
อันนี้ดีอันนี้ดี
กับงัดบ้าน
เลขอะไร
เลข
1,800
หนึ่งใช่ครับ
ไปลองเบิกมาดูนะ
อุ้ย
มึงแทงมั่วซั่วนะ
โทษครับโทษครับโทษครับ ครับเดี๋ยวจ่ายค่าหมอให้นะครับขอโทษครับ โอเคเดี๋ยวผมจ่ายค่าหมอให้ เอาลุงเอาหนาเอาหนายิงผมไหม
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ มึงกับกูดีกว่า
ได้ได้ได้โอ้เล่นมีดไม่เก่งเอ้ยอะ
นี่ไง ชุบคนนี้แล้วคนนี้ไม่เกี่ยวครับเขาแทงผิด แต่อนุน่ะกลับโรงพยาบาลลักกี้อ่ะ
โดนลูกหลงใช่ไหม
ใช่ใช่โดนลูกหลง
อันนี้เอากลับเนาะพี่ชัย
ไม่นั้นใช่ครับลักกี้โรงพยาบาลครับ ลองไปลองเบิกแล้วลองขับดู
ได้ครับ อุ้ยอย่างลื่น
โหดเลยโหดโหด top ของแว็กเนอร์แน่นอนสูตรกูเองด้วย
โคตรจ้ากล่องซ่อม14ห่อศพ2ปิ่นโตเล็ก7โทรศัพท์2
เออนั่นแหละ
ย่าง2
เก็บไว้ใช้เอาไอ้ห่อไปเก็บไว้เวลาขนยาอะไรจะได้ไม่โดนจับเฮ้ยกูเพิ่งส่งปากฉลามเข้าโรงพยาบาลไปคนหนึ่งนะเผื่อใครว่างไปเอาเพิ่มได้
ไปเอาดิ
ไอ้ดีกับมันจังอ่ะไปส่งเลยเหรอ
ไม่หมายถึงว่า กูฆ่ามันตายกูฆ่ามันตายหมอก็เอาไปโรงพยาบาลเอออ่ะโอเค
ใจดีกับมันได้
อยู่กับเวทครับตอนนี้
อยู่ไหนไอเซิร์ฟอยู่ไหน
สามล้านสบาย3 ล้าน
เซิร์ฟอยู่ไหนเซิร์ฟ
โอ้ทะเลทราย
ไหวไหมเนี่ยสรุป
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องมาแล้วผมได้แล้ว
เฮ้
โดนตรงไหนวะเนี่ย ไอเวทโดนโอ้
ไอเวทมันไม่มีอาวุธไง
หลังตึกแดงพี่
อยู่ไหนแล้วเจ๊
อันทำผมอยู่ตึกแดง
แข่งหน้าตายโรงพยาบาลหมดอยู่โรงพยาบาลกำลังกลับบ้าน
แจ็คมึงไม่ได้ take สองเหรอแจ็ค
มันมาเต็มเลย
พรุ่งนี้ครับ
4-5 คันเลย
โอเคไม่เอาวันนี้
ผมจะเรียกไม่เดี๋ยวผมจะเรียก take สองตอนที่มันรวมกันในไฟแรกนะ
บ้านมันเพิ่งออกเพิ่มไป3คันไอ้2คัน3คนเพิ่งออกไป
ขึ้นแล้วเหรอ
ไม่ต้องไปบัมไม่ต้องไปบัมเขามีเวลาเขาไม่สุดขนาดนี้หรอก ไม่ต้องไปบัมไปช่วยเพื่อนดีกว่า
เอาดิเอาดิ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย กูไม่มี
ว่าแล้ว โอ้ยไม่มีเวลานี่หว่า
ไม่มีเอาดิเอาดิเอาดิ
ไอ้เอ้ยตัวสีเพื่อนกูน่าจะโง่ไปหน่อย
แล้วมีถุงงอเปล่า
เขาสดขนาดนี้ก็คิดว่าไม่รู้อ่ะ
เล่นดิ
โหไม่อย่างเยอะ
แม่งเอ้ย
กลายเป็นตัวหลุดเลยกูไอ้เหี้ยแล้วประเด็นคือรถไม่ได้ล็อกก็นะประเด็น
น้าโคตรเหลี่ยมอ่ะคิดว่ามีเวลา
เออกะมาเอาฮาไง เออ ทำไมไม่ห่อ ทำไมไม่ห่อผมอ่ะเพราะอะไรอ่ะโอเคโอเคมีคนมีถุงแล้ว
อุ้มป่ะพี่กุลพี่กุลอุ้มดิ
กูล็อกรถทันเหรอวะ
ทุบบอก ไม่ได้ก็เฮียแล้วไป
ไอ้รับไปกูปะ
ใครอีกไหมอ่ะเดียไม่เหลือ
นี่มาแล้ว เดี๋ยวกูกดปุ๊บ ใครมันไปหลุดวะยังไม่กดยังไม่กดเราไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ <laughs> ผมฟาดจริงอันนี้ผมติดเล่นจริงคือถ้าโดนด่าก็ยอมแบบก็มอบอ่ะครับ มาฮอมาลูกเออไอ้ไม่ต้องถึงมือแก๊งไปไง ใครเขาหลุดกัน
โดนฮอแท็กเดี๋ยวกูไปเล่นในเมืองนะ
ยิงยางดิน้อง เฮ้ยเฮียมีคนอยู่ เฮ้ยลุง ลุง
ได้ ไม่รู้ทันป่าวว่าอยู่บ้านอ่ะ
แล้วไอ้ลุงกูบวกอยู่คนเดียววะ
มากินยากัน
เออตี ตีตีตี เออแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
อันนี้บ้านผมนะตำรวจ
ตีกันนะในบ้านอ่ะ ผมต้องจับนะ
อุ้ยโอ้โห
ผมป้องกันตัวครับผมป้องกันตัวครับ
บุกรุกครับคุณตำรวจ
ดูดิดูดิเนี่ยผมป้องกันตัวเนี่ยคุณตำรวจเนี่ย
ตำรวจบ้านผมตำรวจบ้านผมจับเลยครับ
อย่าเพิ่ง
มึงจะไม่ให้กูสู้เหรอ
ห้ามห่อนะห้ามห่อนะ
โอ้โหแฟชั่น แฟชั่นเยอะเกิน
ไอ้เบิร์ด
อันนี้มันศพอยู่อันนี้ที่หลังบ้าน
มาช่วยอะดิมาช่วยอะดิ กี้ลุงแม่งถามเลยไอ้เบิร์ดเป็นอะไรอะ ส่งหลาดหน่อยครับหมอครับ
ครับ
ผมก็ส่งกระดาษได้
ช่วยลุงเอาคุกได้บอยเมาหน้าดิ
ไอ้เหี้ยไอ้รถไอ้ร่อนไปแล้วนี่หว่า มีรถป่ะไอ้หนุ่มมีรถป่ะ
เดี๋ยวผมไปส่งครับ
ที่พาวรถที่พาวรถ
ได้เลยครับขึ้นมาเลยมา
กูเห็นขับวนอยู่หน้าบ้าน
ผมมาครับ
ไอ้เหี้ยทำไมอ่ะลายกู
จริงปะเนี่ยมึงไม้บอกห้าขายจริงปะเนี่ย
มันมีอาวุธอะครับไม้บอกห้า
มันอยู่บ้านเนี่ยเร็ว
ใช่บึ้มเลยเนี่ยกูอยู่ข้างหลังมึง กูขอไปบัมรถบัมรถตัวเองแป๊บนึงนะตี
อันนี้พวกมันปะ
เอาไปเลยคืออะไรอะ
รถกูอยู่หลังบ้านมัน
สวยตามสวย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 ของจริงกับมึงของจริงกับมึงอ่ะมานั่งแถวคุกเลย
ได้เลย
เหม่อเต็มเลยอ่ะลืมกี่เลยอ่ะเหม่อแบบลืมกี่เลยอ่ะ หลับโต้ยอ่ะหลับโต้ยป่วยกักอ่ะ
มาชนกูหล่นเลยตี
ก็ออกไม่ได้
กูไปเอารถก่อนรถกูอยู่หลังบ้านมันไอตี
หลังบ้านเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวไปช่วยกันชนดีปะ
ไปดิปะ
เอ๋ เอ๋
ครับจุลลุง
ไอ้ชักมัน1-1 1-1กับกูในคุกอะแล้วมันแพ้กูอะ
ใช่หรอ
กูเอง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 
เปิดบ้านด้วยนะครับปะ
ไปเอาดิไปเอาดิ
เอาไปเอาไหม
ทำไมจะได้บอกกูขับไปให้คันหนึ่งปะ
เฮ้ยเอาดิพี่ได้ทั้งนั้นอะ
ไปบ้านเลยใช่ปะ
ใช่พี่
ไม่ใช่ชักแน่นอนไอ้ตีถ้าเป็นไอ้ชักกับกูผมตายไปแล้วเว้ย
รอดูพี่ด้วย
8นะ48เพราะถ้าเป็นไอ้ชักมันผ่าน
กูลุงไก่กูลุงไก่
ที่ผมโดนพวกโฮมเลสจะกระพืบ
มันมีคนเพิ่งแหกคุกมาอีกคนหนึ่งอะโอเคอะ จับไปเลยพี่ ครับ
มาเล่าพอเล่า
ไม่ถ้าจะเอาต่อเอาที่บ้านมันอะหมดแน่
ก็ต้องดูเราด้วยเราเหลือเท่าไหร่
กลับมารับผักชีใช่ปะ
เราอยู่กับ20อยู่หน้าบ้านเนี่ยไม่รู้ทำเฮียอะไรกัน
เต็มบ้าน
เอาไหมเอาไหม
เอาดิเอาดิมึงอยู่ไหนอะมึงเอาไหน
บ้านมันมีนิดเดียว
ไปดิ
ไปขึ้นรถไปบ้านมันเอาระเบิดไปด้วย
ไปให้หนูไปด้วยป่ะพี่
มาหมดเลยมาแล้วนะมาแล้วนะ
เอาได้ไป
มาบ้านมัน มาเร็วระเบิดอยู่ไหนเร็วๆมีตัวอยู่คุกเลยนะดูดีๆตัวคุกก็ปล่อยตีมันเข้าคุกไป เราเยอะกว่ามันมีติดคุกกับติดตู้อยู่เยอะแล้วก็มีตัวคุกด้วยพวกเนี้ย
เฮ้ยพวกมึงมาบุกบ้านกูบ้างได้ป่ะน้องไอ้เหี้ยพวกกูบุกกันตลอดเลยไอ้เหี้ย
ขึ้นไปอีกรอหน้าบ้าน3-4 คนก็พอแล้วไปอีกไปเลย
ดักไว้ดักไว้สอง ห้องนอนใหญ่ห้องนอนใหญ่
เฮ้ย
เยอะลงเยอะลงเยอะเยอะร้องล่างร้องล่างร้องในก็
ละเข้ากันหมดเลยเฮีย
ห้องใหญ่เยอะ
ฉลาด
เอานอนใหญ่เจ๊นั่นห้องนอนเล็ก
อะไรอะไร
โชว์เลยน้องน้องโชว์ของพี่
ลบ ตายแล้วเหรอ
ไป
ไปแล้วลุงไปแล้วชุบไปแล้ว
ตาย
นอนอ่ะมันไม่ลุกอ่ะ
เรามาแล้วเพื่อนแล้วชุบเพื่อนแล้วโดนจับ
ไป
ออกไปห้องนอน2 ตัว เฮ้ยโดนจับปะเนี่ยถ้ากูไปกูโดนจับปะเนี่ย
จับไปดิ
ไม่น่าโดนนะไม่น่าโดนเฮ้ยนะ
อะไร
เฮ้ยนะ
อะไร เฮ้ยเฮ้ย
นะไม่เอานะไม่เอานะ
โอ้แล้วใครบ้างวะเนี่ยข้างบนอะ
มามีช่วยด้วยมามีเลี้ยวมา
อยากเล่นว่ะเฮียกูอยากเล่นว่ะ
เอา
กูอยากเล่น
เอาดิ
พิงพิงเออสวยพิงสวยเฮ้ยฮัลโหล
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
มึงกาแครี่กันหมดเลยดิ ไอพิง
ไม่ไง
เฮ้ยเฮียชุบกูได้ไงวะ
สัตว์มันเนี่ยสัตว์ร้องอยู่ได้
ไป
เดี๋ยวหาจริง
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเร็ว
ชุบอยู่ไหนเด้งดิเด้งดิเด้งเลยเด้งเลย ถึงของกู ของกู อะไร
กันเหรอ
อ่ะ
ไอ้หรอ
มึงไม่ตายทีวะ มึงไม่ตายทีวะ
เฮียกันอยู่กันอยู่เหรอ
จับเลยจับเลยจับเลย
จับเลยจับเลยครับจับเลยโดนจับแล้วนะ
จับอะไรเจ้าบ้านเขายินยอมหรือเปล่าครับ จับอะไรอ่ะ
ไม่ได้แจ้งอะไรเลยตลอด
แจ้งแล้ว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 
แจ้งแล้วครับ ครับ
ปิดงานปิดงานราคาแม่งเลยแม่งมี11เองตำรวจอ่ะปิดงานราคาแม่งเลย
ตำรวจไม่พอไหนๆก็ไม่พอแล้วตายไปมันก็อุ้มไม่ได้หรือเปล่า
อะไร
เออ
อะไร
แหวกนะหัวไอ้ตำรวจเอ้ย
อยากกูแตกแล้วอยากกูแตกแล้วอยากกู แตกละ เมื่อกี้ตำรวจยัง18อยู่เลยพอบุกปุ๊บ11ปั๊บงงว่ะ มีดาดฟ้าด้วยไทยดาดฟ้า
นี่โดนแล้วนะเนี่ย
ใช่ไปดูดิ
ถ้าปลด limit เนี่ย
ดาดฟ้าซุปหมดแล้ว
ปลด limit ว่ะ
ตำรวจ12แล้วนะครับ
นั่นแน่
เนี่ยเอาดิ
นั่นแน่ไม่หมอมันเอาไปหมดแล้ว
เหมือนมันเสกได้ไอ้เนี่ยตำรวจกี่คนอะ
ลุงไอ้จ้ามันบอกว่าลุงลืมรับมันอ่ะ
มาคนเดียว
ไอ้บอลไปไหนเลยวะไอ้ตั้ม
มันไปแล้วจ้าแล้วครับพี่แล้วสรุปไม่มีรถใครว่างเลยเหรอครับเนี่ย
ไปกูก็ได้รถกูมี ไปกูก็ได้ ไอ้บ๊อบอยู่วะ
บ๊อบไม่อยู่ครับนะ
ไอ้ชักไปไหนแล้ววะชักไปแล้วเหรอ
ยังครับอยู่ในคุกติดคุกอยู่หรือเปล่าครับ
แล้วไม่มีใครช่วยมันเลยเหรอ
ไม่มีครับ
โอ้ยเหี้ยเกินไปพวกมึง
พวกผมไม่มีรถแหกคุกเลยครับ
อ๋อมันไม่มีคนรับจ้างอยู่แล้วเหรอ
ไม่มีครับไม่มี
เศร้าเนาะ
โอเค
กดแม่งไม่ได้ที่อ่ะเซ็งว่ะ
มันไม่เอาล็อกมันจบเร็วเลยถ้ามันเอาอะ
ถนัดมันด้วยมันชอบรอด้วยแบบนี้ชอบแบบนี้มันชอบด้วย ลง TikTok แน่ลุงชอบแบบนี้
พร้อมแล้ว เอ้าไอ้เหี้ยโดนย่า
ไอ้เจ็ด สวยจัดสวยจัดเจ็ดตีสวยจัด เป้ง
เฮ้ยสวนไม้ไม่ได้หรอกไอ้หนู
นี่ไง
ถึงเวลาของกูละ
เจ็ดแม่งมึงของจริงเพื่อน
ถึงเวลาของกูละถึงเวลาของกูละถึงเวลาของกูละไอหัวแดงไอหัวแดง ไอหัวแดง
ยังพี่ยัง
เฮ้ย
คนละที่เจ็ด combo เพื่อน combo เพื่อน combo เพื่อน
ชุบเพื่อนด้วยนะชุบเพื่อนด้วยนะอย่าลืมชุบนะ
สวยพี่ตูนถึงเวลาของกูละถึงเวลาของกูละไอหัวแดงไอหัวแดง
หายระเบิด
หน่อยเขาหน่อยเขาหน่อย
ไม่ได้ไม่เล่นดิ
เก็บอาวุธด้วยครับเก็บอาวุธ
เก็บอาวุธด้วยครับ
เก็บอาวุธด้วยครับเก็บอาวุธด้วย
โอเคพี่ดับแบบพี่ timing แบบโคตรซิทคอมอ่ะ
ถือไม้ ไอ้เหี้ยวันนี้30พรุ่งนี้เหลือ20
ใช่ต้องมาเหมือนเดิมก็บอกแล้วถ้าเกิดใครพลาดเหมือนที่เคยทำมาก็นั่นแหละ อ่าฮ่า
ไง
เดเบลล่างคันหนึ่ง แตกสอง
โคตรแม่นอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะ
เดเบลล่างเดเบลล่าง
เบลล่างเบลล่างครับ
ตามเล่นสิลูก เดเบลล่างสองตัว น่าจะได้อยู่มันห่อไม่ได้อะเดี๋ยวให้ตั้มเล่นเอาบาย โชว์ไปตั้มโชว์ไปตั้มโชว์ไปคนเดียวไหว คนเดียวไหวตั้มโชว์ไป ตายหนึ่งตายหนึ่งไม่ต้องเล่นไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก เฮ้ยทำทรงแอบ
อย่าเหยอย่าเหย
โทษทีมาเจอกูละเอียด กูเป็นคนละเอียด
สวยหน่อย
หมอมายังอ่ะ
นะไม่มีบัตรตัวหนึ่งด้วยนะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ไม่มีบัตรประกันตัวหนึ่งนะ
อาวุธอะไรอ่ะ
ปากหลามนะ
โอ้ยเฮียเจอตัวไม่มีบัตรด้วย ตำรวจแบบแกล้งเด้งมา12หน่อยดิไอ้เฮีย
ขอแค่ได้ห่อไปเลยนะ
เออไปแน่เพราะว่ามันตำรวจน้อยแล้วไงตอนเนี้ย
มึงฟังแล้วตำรวจน้อยกูว่าปล่อยให้แม่งซึมกันไหมแบบไปยืนเป้าอ่ะไอ้แม่งไปอ่ะไปตู้อ่ะเล่นนะปะ
เป็นเป้าให้เข้าตู้
มันก็ไม่ออกกันอยู่แล้วอ่ะไอ้เหี้ยทรมานแม่ง
แบบจุดที่พวกเขาจะไปใช่ไหมลุงหรือว่าไงครับ
สองคนหมอ ไม่เอาเพื่อนเลยเฮีย
วิ่งตาม
เดมอนดูนะเดมอน ให้มันเอาไปโรงพยาบาล อยู่ไหนกันนะทำไมเงียบกันจัง
ข้างล่างโรงพยาบาล
อยู่หลังโรงพยาบาลค่ะ
โอเค
กี้ได้ล่าสุดคือขอ11ได้ปะ
ใช่เหรอเอาไปวัดเหลือคนสุดท้ายแล้วมั้งอะอุ้ยใกล้ๆเลย
ดูแทงจึกจัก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 
เฮ้ยน้าในโรงพยาบาลไปเอามันปะ เมื่อกี้ผมเห็นวิ่งเข้าไปถ้าเราโดนแบ็คลิส
เฮ้ยกูแทงมันในโรงพยาบาลได้ป่ะไอ้ตี
ติดแบ็คลิสอยู่ก็
ไปดิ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 ไหนก็โดนแล้วไปดิไปดิไปพี่ต้นไม้พี่ต้นไม้
เอาเลยปะไหนๆก็แบ็คลิสต์แล้ว
เขาก็ต่อยนะ
ซ้ำได้นะครับ
แบ็คลิสต์แล้ว
เขาก็ต่อยเขาก็สู้อ่ะเขาก็สู้อ่ะ
ไปซะไปซะไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
มัน stack ครับเรื่อยๆนะ
ครับ กูอัพ ATK กูเน้น stack attack อ่ะ
คือโดน100,000แล้วก็โดนเพิ่มได้อีกเหรอ
ใช่ครับถ้าประกาศ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่มันเพิ่งประกาศหรือเปล่าเมื่อกี้ที่เราตีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ผมก็เลยมาเอาไง
200,000ได้เหรอไม่ผมจ่าย20 ล้านเลยว่าเดี๋ยวจะได้ทีเดียว
ใจเย็นครับ
ขอละขอ
ไม่มึงหาตัว LK ได้เผื่อมันไม่มีใครอยู่
เขาชุบไม่ได้ไม่ใช่เหรอตอนเนี้ยเขาชุบไม่ได้นะ
ใช่ใช่
ไม่ได้นะชุบไม่ได้นะ
ไปดักลงไปดักดิ
มาโทรศัพท์ไปหน่อยดิมาโทรศัพท์ไปหน่อยดิ
ไปดักให้เข้ามาดิ
ไหน
ชุบไม่ได้นะโอเคให้โอเคเข้าโรงพยาบาล
หรือเปล่าเขาปล้นอยู่หรือเปล่า
เอ้ยโอเคโอเคโอเควิชั่นดำวิชั่นดำ
ไหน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 
เอาดิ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 สองคนสองคน
เอาดิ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 เฮีย
จะจ่ายไหมครับ
เปล่าอะไรครับ
นะเก็บอาวุธด้วยครับ
เก็บแล้วครับเก็บแล้ว
ครับ
ผมก็ปะจ่ายค่าไปลิสต์ใช่ไหม1121ครับ
เท่าไหร่อ่ะ3 ล้านเหรอ
3 แสน
เขาทำไมอ่ะ
เอ้ยถึงว่า3 ล้าน
3 ล้าน
ปลดแบ็คลิสต์ปลดแบ็คลิสต์เจ
ได้เลยประกัน
โอ้ยเหี้ย
จัดสั่งร้อนเลย
แม่งไปละ
อูกาวะ
อันนี้อะไรอันนี้ตัวฟรี
ไปทำปะ
เฮ้ยไอ้เซิร์กไอ้เซิร์กไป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 ตรงไป
ได้
ไปไหน
กูยิงยางมันแตก2ยางมันต้องจอดซ่อม ขวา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  ตรงตามทางไป ไอ้ชักไอ้ชักไอ้ชัก
มันมารับคนไปดิสอะดิมันเนี่ยรับหลายรอบแล้ว
เอาไปทีละคนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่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 
ตามไฟใหญ่กูตามทันกูตามไปด้วยทันแน่นอน
ดิ มานะอยู่เนี่ย
แตกแตก
โอ้ย
จริงเปล่า
จริงไอสัตว์เนี่ยเห็นปะล่ะ
เยอะ โอ้วันนี้ขับรถโคตรกากเลยว่ะ
ถึงก็โดนแล้ว
โคตรเอาเลยว่ะ
แตกอีกแตกอีก
อุ้ยเหี้ย นะ
แตกสองแล้วตีแตกสองแตกสามแล้วตี
ตามอยู่
จอดเดี๋ยวนี้ชัก
โดนกูด้วยกูโดนไล่
สวยทางนั้นสวยสวยเนาะ เอาลูกพี่ไปแขวนมาได้เอาลูกพี่มาแขวน
มันขึ้นแล้วจะพังแล้ว
หมดแล้วมั้งยางหมดแล้วมั้ง
หมดแล้ว โอ้ยเต็มกราฟมีแล้วก็ลงแล้ว ไอ้ชาร์จไอ้ชาร์จ ไอ้ชาร์จ ไอ้หัวล้อหัว
หัว
ไม่ได้ขับครับไม่ได้ขับไม่มีอะไรครับ
หัวล้อหัวล้อ
หัวล้อพี่ตีไม่หัวล้อพี่อ่ะ
บ้าอีกแล้วดูดิภาพไม่ตรง โอ้ยเกินไปเซิร์ฟ
อุ้ยมันอ้วนอยู่นะไอ้ชักอะ
มันไม่มีหรอกเว้ยเก่าไม่เก่าอ่ะมันมีแบบเป็นไปได้กับเป็นไปไม่ได้เท่านั้นแหละเว้ย
โอ้โหเฮีย
ปะไอ้ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปเซลฟี่ก่อน
ชีส
โอเค ชีสเลย ไปชัก
เราเห็นขับแล้ว
ละ
อยู่นะผมพี่
จะระเบิดแล้วนะควันขึ้น
รถเราไม่โดนระเบิดจากระเบิดดิ
ใช่เหรอถ้าอยู่บนรถอะนะ
ใช่
กลัวจังหวะระเบิดแล้วรถเราอยู่ใกล้แล้วมันตุ้มไปด้วยกันเนี่ยด้านขวามีพุ่มอยู่เซิร์ฟ
เนี่ยต้นไม้นั่นแหละ
เราไปไหนหมดแล้วอ่ะเราพอแล้วเหรอ
นะดาวออกบ้านเลย
โอเคโอเคโอเค
โดต้าโดต้าโดต้า
ไอ้โฟกยืนทำเหี้ยอะไร
โดต้า
ไอ้เหี้ยโฟกยืนหลับอยู่หน้าโรงพยาบาล
เจอกันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้
หน้าโรงพยาบาล